ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คนะครับว่า Facebook Messenger ของเราเนี่ยเคยถูกแฮ็กไหมเคยถูกคนอื่นเนี่ยมาแอบใช้หรือเปล่านะครับ ก็ใครที่ไปดูคลิปนี้ครั้งแรกนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่แอป Messenger เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดมาที่มุมบนซ้ายนะครับ ที่เป็นรูปโปรไฟล์เรานะครับ แล้วเลือกความเป็นส่วนตัวนะครับ วิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ เหมือนกันนะครับอ่ะกดเข้ามานะครับ เราจะเห็นเมนูการสนทนาลับนะครับอ่าใครที่ยังไม่เคยเปิดการสนทนาลับไว้ก็กดเปิดก่อนนะครับ ส่วนใครที่เคยกดเปิดสนทนาลับไว้แล้วนะครับ มันจะขึ้นเมนูเหมือนของผมอย่างนี้นะครับ เรากดเข้าไปที่การสนทนาลับนะครับ ในหน้านี้เราจะเห็นอุปกรณ์นะครับ มือถือหรือคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เคยเอามา log on ตัว Messenger นะครับ เพราะนั้นให้เราดูนะครับว่ามีเครื่องมือถือรุ่นไหนบ้างนะครับ ที่แบบว่าไม่คุ้นเลยนะครับ เราไม่เคยใช้มือถือรุ่นนั้นนะครับอ่ะอย่างของผมเนี่ยมีอะไร OnePlus เจ็ด Pro มานะครับ ก็ถ้าเป็น iOS เนี่ยเราจะเห็นวันเดือนปีด้วยที่เข้ามาครั้งแรกของตัวมือถือรุ่นนั้น แต่ถ้า Android จะไม่โชว์วันที่นะครับ ไม่เป็นไร เราดูแค่ชื่อรุ่นก็พอนะครับ เรากดแตะเข้ามาข้างในนี้นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราทำการลบอุปกรณ์ออกนะครับ ในกรณีที่เครื่องนั้นไม่ใช่เครื่องของเราหรือไม่คุ้นนะครับ เอาออกไว้ก่อนปลอดภัยกว่านะครับ อ่าก็ลบออกไปให้หมดนะครับ อ่า อย่างอันนี้มีอันไหนที่ไม่ได้ใช้อีก อ่า อาจจะเป็น อ่า โอเค อันนี้ครบแล้วนะครับ แต่เพียงเท่านี้ยังไม่ปลอดภัยนะครับ นั่นแสดงว่าเราโดนบุกรุกเข้ามานะครับ เราจะต้องไปเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ซึ่งในตัวแอป Messenger ของ Facebook เนี่ยมันไม่มีฟังก์ชันในการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องใช้แอป Facebook นะครับ แอป Facebook ที่มากับ Android หรือ iOS เนี่ยนะครับ เข้ามาที่โปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วเลื่อนมาที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกมาที่การตั้งค่านะครับ ในหน้านี้นะครับ ให้ดูในส่วนของการรักษาความปลอดภัยนะครับ การรักษาความปลอดภัยตรงนี้นะฮะ เรากดเข้ามานะครับ เราสามารถทำการเช็คละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบอยู่นะครับ เรากดที่ดูทั้งหมดนะครับ อ่า เราก็เลื่อนดูนะครับ ว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนที่แบบว่าแปลกๆบ้างหรือเปล่านะครับ ที่ว่าเราไม่เคยใช้งานเลยนะฮะ อย่างของผมเนี่ยก็เลื่อนดูนะครับ ก็จะดูนะครับมีหลายรุ่นนะเห็นไหมฮะนี่ก็จะมีพวก อันบางอันที่ผมไม่เคยใช้ด้วยนะคะอันอย่างอันเนี้ย OnePlus เจ็ด Pro ที่ผมไปลบจาก Messenger มานะก็ ถ้าเราจะเอาให้ปลอดภัยแล้วกดออกจากระบบไปนะครับหรือว่าถ้ามันเยอะมากจริงๆนะครับเคลียร์ไม่ไหวนะครับแนะนำเลื่อนสไลด์ไปล่างสุดเลยนะครับแล้วกด ออกจากระบบทุกอุปกรณ์นะครับออกจากระบบทุกอุปกรณ์เลยเสร็จแล้วถ้าเราจะทำการเปลี่ยนรหัสนะครับเรากด back กลับมานะครับ แล้วมาเลือกเมนูการเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับเปลี่ยนรหัสผ่านนะฮะง่ายๆครับใส่รหัสผ่านปัจจุบันแล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่สองครั้งนะฮะกดอัปเดตรหัสผ่านเพียงเท่านี้นะครับ Facebook Messenger ของเราก็จะปลอดภัยนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ